4 ราศีรวยส่งท้ายปี มีโอกาสรับทรัพย์จับเงินก้อนใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 4 ราศีนี้ถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงมาแรง โดยเฉพาะในเรื่องการเงินและโชคลาภ ใครที่ผ่านมามีอาการติดขัด ทำอะไรไม่เจอทางสว่าง จากนี้ไปทั้งเรื่องการงานที่ส่งผลมาถึงการเงิน จะดีแบบส่งท้ายปี ให้คุณได้ชื่นหัวใจเลยทีเดียว ดวงแรงรับโชคส่งท้ายปี ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ถือเป็นราศีที่มีดวงโชคลาภโดดเด่น แต่อาจจะไม่ได้แบบเป็นโชคก้อนใหญ่ แต่ถ้าพูดถึงโอกาสที่จะได้มาเรื่องของการเงินแบบฟุกๆ ไม่คาดฝัน ราศีมังกรก็จะมีข่าวดีเข้ามา ช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้ คุณจะเป็นราศีที่มีจังหวะโอกาสในเรื่องการเงินจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้น อาจจะมีช่องทางเข้ามาซื้อขายทำธุรกิจทำให้คุณสามารถหมุนเงินได้ดีได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น จริงๆราศีมังกรเป็นราศีที่มีข่าวดีในเรื่องของการทำงานเข้ามาด้วย ก็คือการงานของคุณดีมีความราบรื่น มีความสำเร็จที่ดี แล้วก็ส่งผลต่อเนื่องมาถึงในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นด้วย ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ถือว่าเป็นราศีที่ดวงมาแรงแซงทางโค้งในช่วงปลายปี ข่าวดีก่อนเลยคือ ชาวราศีพฤษภเป็นราศีที่เด่นในเรื่องของโชคลาภ ใครที่ชอบลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยง บางทีไม่ต้องฟังคนอื่นมาก โชคอยู่ที่ตัวราศีพฤษภตรงๆ ไม่ว่าจะเป็นลางสังหรณ์ที่แม่นยำ มี sixth sense ที่ดีขึ้น หรือว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ เป็นบ้าน อาจจะทำให้เกิดโชคลาภที่ดีสำหรับราศีพฤษภเกิดขึ้นได้ ราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม ถือว่าเป็นราศีที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกัน เพียงแต่เชื่อว่าชาวราศีกันบางคนอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของพระราหูที่เพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อเดือนตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา แต่ต้องบอกก่อนว่าดาวราหูไม่ได้มีแต่เรื่องลบหรือว่าเรื่องร้ายเพียงอย่างเดียว บางครั้งในหลายตำราบอกว่าราหูเป็นดวงดาวแห่งโชคก้อนโตเหมือนกันดังนั้นใครเกิดราศีกันต้องย้ำว่าในช่วงปลายปีนี้โอกาสที่เรียกว่าจะได้อะไรมาแบบฟุกๆถูกรางวัลหรือบางทีมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวอันนี้มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นบวกกับข่าวดีในเรื่องของรายได้ประจำราศีกันเป็นราศีที่มีความมั่นคงในชีวิตที่ดีเข้ามามากขึ้นดังนั้นใครเกิดราศีนี้ขอให้มั่นใจว่าจังหวะดวงดาวส่งผลดีทั้งสองด้าน ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน ราศีตุลเป็นราศีที่มีดวงการเงินมากองรวมกันเยอะที่สุด อันนี้ได้ทั้งเรื่องของรายได้ ได้ทั้งในเชิงของโชคลาภ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลเตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าคนราศีตุลพระราหูเพิ่งออกไป แต่ว่าการที่ราหูออกไม่ได้แปลว่าจะดีขึ้นอย่างเดียว ดวงของคุณยังมีดาวที่ดีอย่างดาวพฤหัสส่องสว่างได้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้ราศีตุลมีข่าวดีในเรื่องการเซ็นสัญญา ในเรื่องของการเจรจาซื้อขาย จะส่งผลต่อเนื่องมาถึงในเรื่องของการเงิน คุณอาจจะได้เงินก้อน ส่วนแบ่ง หรือว่างานที่คุณเคยทำมาตลอดทั้งปี เก็บเงินไม่ได้ ทวงหนี้ไม่ได้ ในช่วงปลายปีนี้ข่าวดีจะมีเข้ามา ทำให้ราศีตุลเป็นราศีที่มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตในช่วงสิ้นปีนี้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ